นั่งรถมากับทีมงานใช่ไหมทีมงานก็ มีที่ใกล้ตัวก็มีหน่อยกับใหม่ใช่ไหมก็นั่งสอนกันมาใน โอ้พวกนี้ได้
แจ็คกัว
พวกนี้ได้สอนกันมาในแจ็คกัวผมก็นั่งข้างหลังสองคนนี้ก็นั่งข้างหน้าแล้วก็ผมก็สอนมาเรื่อยๆโอ้โห ได้อะไรเจ๋งๆวันนี้เขาได้อะไรเจ๋งใช่ป่ะ
เจ๋งมากเจ๋งมาก
เจ๋งมาก
วันนี้ก็เลยเอามาสอนคุณนิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะ คุณรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้ทำเงินล้านไม่ง่ายมากเลยวันนี้จับเขาคุยกันนะครับจับเขาคุยกัน
ไม่มีอะไรด้วยกดกล้อง
เหมือนคุณมาเรียนมาอะไรอะมาวงในกับบัณฑิตโอเคไหมเพราะว่าเมื่อกี้นี้ที่สองคนนี้เรียนนะโอ้โหมันพรีเมียมมากเลยอะมีที่ไหนคนนี้อายุ26คนนี้อายุ31มีที่ไหนเขาได้เรียนกันแบบนี้รู้กันแบบนี้ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่
เมื่อกี้นี้รู้อะไรเด็ดๆอ่ะไหนเกริ่นๆหน่อยดิ
แล้ว
โอ้โหเยอะ
อันแรกเลยคือ ไม่ต้องแคร์ใคร
ใช่
อันนี้เด็ดมาก
ใช่ต้อง วันนี้นั่งจับเข่าคุยกันเลยเนี่ย
เห็นไหม
ให้ทุกคนรู้สึกเหมือนกับพรีเมียมมากๆนะครับวันนี้มีคอนเทนต์แบบพรีเมียมเลยนะดีๆ ผมบอกได้ข้อหนึ่งข้อเนี้ยคุณจะปลดล็อกเลย เมื่อกี้เนี้ยเพิ่งไป ตอนนี้บอกว่าอะไร คนนี้บอก อ๋อผู้หญิงถึงจะใช่ หมอไม่มามีสายบอกอาจารย์ใส่เสื้อตัวนี้เห็นกล้ามเต็มๆใช่แล้ว ไปรีบไปแชร์กันมาเดี๋ยววันนี้จะสอนเจ๋งๆสอนข้อมูลเจ๋งๆแล้วก็ เนี่ยสองคนนี้ได้เป็นพรีเมียมมากเลยหัวข้อคือ ทำไมคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ปลดล็อกผมบอกได้ผมกล้าการันตีเลยนะว่า ถ้าคุณมีข้อนี้นะถ้าคุณเข้าใจข้อนี้แบบถ่องแท้ ถ้าคุณเข้าใจข้อนี้แบบว่า จริงๆอ่ะแล้วปฏิบัติตามจริงๆคุณจะต้องรวยขึ้นคุณจะต้องผมกล้าการันตีเลยว่าคนส่วนใหญ่ แคร์คนว่าคนจะคิดยังไงกับเขา เนี่ยเพราะเหตุผลเพราะอะไรเมื่อกี้นี้เพิ่งไปสรุปสถานที่อีเวนต์ของผมนะครับอีเวนต์วันที่3เดือน3อ่ะแต่ข้อสำคัญคือที่จะบอกว่า ผมไปช้อปปิ้งหลายที่นะไปดูว่าจะทำที่ไหนดีหลายที่แล้วก็ไปที่ที่หนึ่งซึ่ง ราคาเป็นล้านนะค่าเช่าห้องอ่ะค่าเช่าห้องเป็นล้าน
มากกว่าล้าน
2 ล้าน2 ล้านสำหรับแค่ทำอีเวนต์1ครั้งอ่ะคุณคิดดูถ้าสองคือคุณรู้เปล่าว่าผมไปบอกได้เลยนะคนส่วนใหญ่แม่งคิดไม่ขาดคนส่วนใหญ่มันคิดอย่างนี้มันต้องการได้เอ่ยชื่อแบรนด์นั้นบางคนอยากจะได้แบรนด์เนมเท่านั้นเองอยากจะได้บอกกูได้จัดที่เนี้ย มันจะบอกคนว่าเนี่ย ภริยาท่านทูตก็มาจัดที่นี่เหมือนกันอะไรเงี้ยมันจะต้องการบอกได้คำเนี้ยเข้าใจป่ะแต่คุณรู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่คิดคนส่วนใหญ่แม่งติดแค่เนี้ยว่าแม่กูจะคิดยังไงคนโน้นจะคิดยังไงคนนั้นจะคิดยังไงผมคิดอย่างเดียวคือ บรรทัดสุดท้าย บรรทัดสุดท้ายคืองานนี้มันโอเคหรือเปล่าในเรื่องของการเงินไม่ใช่กูขาดทุนโอเคป่ะถ้าไม่ติดแค่ชื่อนะ ไม่ติดว่าต้องเอาชื่อแบบใจกลางเมืองต้องแบบโอ้โหแบบ
เกือบแล้วนะเกือบพูดชื่อเลย
ดัง
พูดไปเลยค่ะขนาดนี้
ไม่กล้า จริงเหรอ
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> โอ้ชัดเจนโอเคโอเค
มันไลฟ์มาตัดไม่ได้โอเค
โอเค
ก็ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันแต่บอกพูดชื่อคุณก็รู้จักหมดแต่ผมไม่ต้องก็ให้เกียรติเจ้าของสถานที่หน่อยนึง แบบบางคนจะติดแบรนด์ตรงนั้นไง แล้วก็แปลว่า ผมบอกได้เลยนะอะไรหนึ่งอย่างที่คนติดกันมากเลยคือเขาแคร์ว่าคนอื่นจะคิดยังไงแล้วพ่อแม่ก็มีส่วนด้วยเรื่องนี้ผมเพิ่งฟังมานี่จะเล่าให้ฟังเพิ่งฟังมาจากไอ้แกรี่วีนะครับคนนี้บอกว่า
นึกว่าฟังจะขอบคุณที่หวังดี ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
จากของผมขอบคุณที่หวังดี
เหมือน ค่อยๆค่อนข้างค่อนข้าง
มันจริงๆมันก็หลักปรัชญาเดียวกันพอดีอันนี้คนนี้มันก็พูดได้ดีกับสามารถสื่อคือสิ่งที่ผมรู้อยู่แล้วแล้วผมทำอยู่แล้วนะครับก็คือว่า คนคุณเนี่ย บางทีพ่อแม่เนี่ย พ่อแม่ของเราเองพ่อแม่ ก็มากดดัน ลูกๆพ่อแม่มักจะกดดันลูกๆเพราะว่าเขาอยากจะให้เขาเอาความสุขของลูกเนี่ย มาแลกกับความอยากได้หน้าของเขาอยากได้พูดง่ายๆคือแม่พ่อแม่มีความคิดว่า ถ้าลูกกู ได้เรียนวิศวะหรือหมอกูจะอวดได้ คุณจำคำนี้ไว้นะไอ้คำนี้แม่งโคตรอันตรายคำนี้มันโคตรอันตรายคำนี้มันบล็อกคุณไว้คำนี้มันทำให้คุณคิดไม่เที่ยงมันคิดคุณคิดไม่ขาดคำนี้มันทำให้คุณใช้เงิน เกินไปมันทำให้คุณเนี่ยแม่ง อะไรอะ ติดหนี้มันทำให้ คนส่วนใหญ่เนี่ยรวยไม่ได้สักทีเพราะมันมีคำนี้ กูอยากอวด โอเคกูอยากอวดกูอยากให้คนอื่นมันคิดว่ากูรวยกูอยากให้คนอื่นมัน ยกย่องนับถือกูถ้าคุณหลุดคำนี้ได้บอกกูไม่แคร์คุณรู้ไหมว่าคำเนี้ย เจ๋งที่สุดคือผมเป็นคนแบบนั้นเลย กูไม่แคร์ว่าคนอื่นจะคิดกับกูยังไงกูไม่แคร์ กูแคร์อย่างเดียวบรรทัดสุดท้าย บรรทัดสุดท้ายของกู บรรทัดสุดท้ายของถ้าคุณเป็นนักธุรกิจบรรทัดสุดท้ายคือคุณกำไรหรือเปล่าเท่านั้นเองมึงไม่ต้องมาสนว่ากูจะได้หน้าหรือเปล่ากูจะคนก็คิดว่ายังไงตรงนั้นอย่างนี้ไม่ต้องแคร์ โอเคป่ะ ไม่แคร์คนอื่นไม่ใช่ว่าไม่ใส่ไม่แคร์ไม่ คือไม่แคร์ความคิดเห็นแต่ไม่ได้ไม่แคร์หัวใจเขานะคุณต้องแยกให้ออก บางทีบางคุณไว้ใช้คำนั้นบอกว่าไม่แคร์อ๋อมึงดูท่าทางมึงเห็นแก่ตัวหรือเปล่ามึงเป็นคนขวางโลกหรือเปล่าไม่ใช่นะเราแคร์เขาเราเป็นคนที่ให้ความรักกับคนอื่นแต่เราไม่แคร์ว่าเขาจะคิดอย่างไรคุณแยกให้ออก ทำไม อธิบายเพิ่มขึ้นนี่เป็นหลักคิดของคนที่รวยนะอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์สมมุติว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์ คุณเข้าใจป่ะ วอร์เรน บัฟเฟตต์บิลเกตส์อย่างเงี้ย มันไม่แคร์หรอกว่ากูจะได้หน้าอะไรขนาดไหนมันคิดแค่เนี้ยเวลาวอร์เรน บัฟเฟตต์มันทำมันจะคิดว่าโปรเจกต์นี้ กูจะซื้อของที่มัน under price ของที่มันราคายังต่ำอยู่ ราคาที่ยังไม่ถูกไม่แพงมาก แต่มันได้มูลค่ากลับมาเยอะ เข้าใจป่ะ ทุกอย่างที่ผมลงทุนเป็นแบบนั้นหมดแล้วแปลว่าอะไร นั่นคือข้อหนึ่งเลยนะข้อหนึ่งคือคุณจะต้องหาสิ่งที่มันของดี แต่คนอื่นยังไม่ค่อยเห็นค่า อย่าไปห่วงกันได้หน้าคุณนะคนส่วนใหญ่แม่งแบบว่าอะไรอะอยากจะซื้อรถมาอวดอยากจะป้ายแดงมาอวดอยากอะไรต้องพยายามจะให้คนอื่นคิดว่าฉันรวย เพราะอะไรมันไปคิดติดเรื่องนี้นะมันไปติดเรื่องที่ว่า อะไรอะ ถูกยัดใส่สมองมาว่าต้องไปเรียนเนี่ยเล่าให้ฟังเลยต้องไปเป็น จบวิศวะยังไปเป็นแอร์ก็มี ใช่ป่ะจบอะไรนี้คุยกันตรงๆเลย
ใช่
บางคนจบวิศวะ แล้วก็ขั้นต่อไปของวิศวะคืออะไรอ่ะ ไปเป็นแอร์ เขาก็ต้องผ่านการอะไรต่อขอบคัดเลือกเยอะมากเลยนะ แล้วคนจริงๆการเป็นแอร์เนี่ยก็ไม่ได้ว่านะจริงๆถ้าคุณชอบก็โอเคนะผมไม่ได้ว่าอะไรว่าอาชีพไหนไม่ได้ดีกว่าอาชีพไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณมีความสุขอ่ะแต่คนส่วนใหญ่มันแบบไปเป็นเพราะว่าสังคมให้ค่ากับสิ่งนั้นเขาไม่ได้ถามใจตัวเองเลยบอกว่าตกลงฉันอันนี้ฉัน อยากทำมันจริงๆหรือเปล่าเนื้องานมันใช่หรือเปล่าและอีกอย่างหนึ่งนะข้อสำคัญคือมันควรจะรายได้เยอะ เนี่ยสองคนนี้นะโอ้ตอนนี้รวยกันใหญ่ละ ใช่ไหม เขายังบอกเมื่อกี้บอกเขาว่าอะไรอะ บอกเขาว่าอะไรที่ในรถอะ ในรถบอกว่านี่ได้เดือนไม่รู้จะขอบคุณอาจารย์บัณฑิตยังไงใช่ป่ะ
ใช่
ใช่อ๋อที่อาจารย์พูดถึงว่าแค่เป็นคนแค่มีเงินแบบว่าหลักเท่าไหร่นะ
1 ล้านต่อเดือนที่อเมริกา
ล้านล้านต่อเดือน ก็ถืออืม
อืมอ๋อใช่
อาจารย์ก็บอกว่ามันก็เป็นคนแบบ1%
1%
อืม
ของประเทศเขาแล้ว
ใช่ใช่
อืม
แล้วเราก็เลยคิดว่า
ว่าโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ขนาดอเมริกาคือ1%
เออ
แล้วเมืองไทยนี่เดือนละล้านนี่แปลว่า
เออ
ใช่
เฮ้ย
ขนาดไหนอ่ะ
มันสุดยอดเลยอ่ะ
เนี่ยสองคนเนี้ยนะครับสองคนเนี้ยเดือนละล้านสองคนเนี้ยเดือนละล้านแล้วผมบอกว่าอายุเท่านี้มันไม่ธรรมดานะเว้ยตอนที่พี่ไปผมอายุ30เท่าไหร่วะ30ต้นๆผมไม่มีทางเดือนละ เท่าไหร่วะ เดือนละ200,000ก็ไม่เยอะแล้วนะเดือนละ200,000เป็น conductor นี่ถือว่าโอ้โหเจ๋งมึงเจ๋งมากแล้วในอเมริกาผมบอกได้เลยนะปีหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่400,000ต่อปีนี่เท่าไหร่400,000ต่อปี400,000เหรียญต่อปี
400,000
400,000 เหรียญนะคะ เดือนละ1.2 ล้าน
ก็เดือนละล้านเอ้ยเดือนละแสน เอ้ย400,000 4 32
ล้านสอง
ล้านล้าน
ล้านสองก็เดือนละแสน
ปีละ14 ล้าน
ไม่ใช่400,000 เหรียญต่อปี
ทั้งปีป่ะคะต่อปี
อ๋อ
เขาคิดเป็นต่อปี
ก็เดือนละแสนกว่าบาท
เดือนละแสนอ่ะโอเคถ้าคุณรายได้เดือนละแสนโอเคไหมในอเมริกาถ้าคุณรายได้เดือนละแสนคุณถือว่าเป็น 1% top 1% ของประเทศอเมริกา จริงๆรายได้เดือนละแสน ผมไม่ได้โกหกนะเพิ่งฟังสถิติมา เดือนละแสน
ปี ล่าล่านี้ด้วย
ใช่เดือนละแสนเหรอ400,000 4 3 12 12 ล้านหรือเปล่าเดือนละล้าน เดือนละล้านแต่หักภาษีเพียบ
อ๋อ
เดือนละล้านหักภาษีก็เหลือ
เออเดือนละล้าน
เดือนละล้านโทษทีโทษทีโทษที
สิบสองล้าน 12 ล้าน
ดูมันถูกไปดูมันน้อยไปโอเคบวกเลขกันไงวะเนี่ยเมื่อแต่เราคิดแต่เลขหลักพันล้านนะเนาะก็คือแบบหัวสมองเรื่องล้านมันแบบ <laughs> มันคิดไม่ออกเรื่องมัน
หลักแสนก็พูดแล้วงงๆจำไม่ค่อยได้
เออพูดงงๆมันเหมือนเรือนบาทไงไม่รู้มันเหมือนบาทนึงเข้าใจป่ะ โอเคอ่ะมาฟังกันมาฟังกัน แชร์กันไปหน่อยวันนี้มาจับเข่าคุยกันนะครับเล่นๆนะครับสนุกสนุกแต่ว่าให้ความรู้แบบเต็มๆเลยเหมือนคุณกำลังมานั่งเรียนกับผมเนี่ย ถ้าคุณได้เดือนละล้านแปลว่าคุณได้ 1% ของประเทศอเมริกาแล้ว นี่สองคนนี้ก็เป็น 1% ของประเทศอเมริกาแล้วประเทศไทยอ่ะเขาต้องเป็น top 0.01% ของอเมริกา
นั่นน่ะสิ
นั่นดิ
เออ
ไม่เคยคิด
ของเมืองไทย 0.01% ของเมืองไทยอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยแค่คุณได้เดือนละล้านเนี่ยคุณเป็น top ของประเทศแล้วนะ
ฟังแล้วยังตกใจอยู่เลยนะเนี่ย
อืม
อืม
<laughs> ยังไม่หายตกใจ
เหรอวะ จริงเหรอวะ
ใช่
จากตอนแรกตัวเล็กๆขับรถให้อาจารย์พออาจารย์พูดเดือนละล้าน
เมื่อ <laughs>
top 1%ตัวใหญ่เลย
ใช่ ใช่เอ้ยคุณต้องนี่ผมแล้วผมจะสอนให้พวกคุณเนี่ยได้เดือนละล้านจริงๆเดือนละล้านมันไม่ใช่ยากใช่ไหมใหม่
ใช่ค่ะ
แค่เปลี่ยน mindset
ใช่
แค่เปลี่ยน mindset คือนี่นะสองคนเนี้ย เพื่อนๆเขายังไม่ได้ถึงนะเพื่อนๆเขาเรียนวิศวะยังได้ 3-4 หมื่น
อุ๊ยอย่าพูดถึงเพื่อนเลยค่ะ <laughs> ระดับเอาเป็นว่าพ่อแม่พวกคุณน่ะ
อืม
<laughs> บางทีก็ยังไม่ถึง
ใช่
อืมเอาแบบกำไรสุทธินะ
เออ
ไม่เอารายได้
เออเอางี้ดีกว่าผมสอนผมไปสอนวิชาเนี่ยอ่ะใครเดือนละล้านแล้วก็อาจจะคิดว่า คือคุณจะไปต่อมันยังไงคุณทวีคูณเป็น10เท่าได้10 เท่า100เท่า
อืม
มาเจอกันอ่ะ
ร้อยเท่าพันเท่าก็ได้อะถ้าแบบปลดล็อก
อืม
ถ้าร้านแรกได้แล้วร้านต่อไปนี่
ได้
ใช่ถ้าร้านแรกนะตอนนี้คุณต้องรีบจับจองเลยนะผมบอกได้เลยคุณต้องรีบจับจองพื้นที่นี้คุณมีเวลาอีกปีเดียวผมว่าผมขอเลยปีเดียวปีเนี้ยคุณ
เออ
ปีนี้ปีเดียวแล้วโกยเงินแล้วไม่ต้องทำงานตลอดชีวิตเอาไหม
อื
คือทำงานแล้วเลือกได้
ม
คือตอนนี้มันช่วงโกยเงินนะผมบอกได้เลยว่าโกยเงินโกยทองมันคืออะไรจำคำนี้ไว้เดี๋ยวให้ข้อ2ไปเมื่อกี้ข้อแรกมันคืออะไรวะ
ไม่แคร์ใคร
ข้อแรกคืออย่าแคร์ใครคือเราเป็นคนแคร์เราแคร์ความรู้สึกแต่เราไม่แคร์ความคิดเห็นเข้าใจป่ะความคิดเห็นแม่งมนุษย์ความคิดเห็นถูกเหมือนคอมเมนต์อย่างเงี้ยความคิดเห็น
กลัวถูกวิจารณ์
ใช่
อืม
คือคุณไปแคร์การคุณรู้ไหมว่าไอสิ่งที่ปลดล็อกของผมก็คือว่า วันที่ mentor ของผมเสียชีวิต mentor ของผมลอเรนมาเซล เขาเสียชีวิตที่ผมแบบพุ่งทะยานเลยนะพุ่งทะยานเลยเพราะว่าวันนั้นผมไม่แคร์แล้วว่าเขาคิดกับผมยังผมไม่แคร์แล้วมีคนคนหนึ่งที่ผมแคร์แล้วผมไม่แคร์แล้วว่าเขาคิดยังไง หมายความว่าอะไรหมายความว่าผม เนี่ยผมมาลงมาทำเรื่องการสอนคนเต็มตัวคือสมัยก่อนมันแคร์เขาว่า เดี๋ยวเขาจะหาว่าแม่งบัณฑิตมันไปลูกศิษย์ฉันแม่งไปถึงไหนแล้วเอ้ยมาทำไมมันมาทำแบบนี้ทำไมมันมาทำงาน อุตส่าห์ชนะการแข่งขันฉันมันจะการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้แต่ทำไมไปทำอะไรอยู่หน้ากล้องอีกอันหนึ่งที่มันจะบล็อกคุณมากนะ ผมบอกได้เลยว่าส่วนใหญ่คนที่ดูเนี่ยมีคนจำนวนมากใช่หรือไม่ที่ไม่กล้าออกหน้ากล้องเพราะเหตุผลเดียวคือกลัวคนอื่นเขาจะพูดยังไง
นี่ปัญหาใหญ่มาก
ถือว่าทั้งหมดเลยอ่ะ
ใช่
ปัญหา
คนทั้งหมดที่
ทุกคนอะ
รู้ว่าออนไลน์ทำได้แต่ไม่ทำเพราะเหตุผลนี้
ใช่ใช่คนจริงใช่ไหมคนที่รู้ว่าออนไลน์ทำได้แต่
ใช่
รู้แต่ว่า
ไม่ทำ
ที่บอกตอนนั้นบอกอาจารย์ว่าให้เปิดคอร์สเสน่ห์นอกกล้องอะ
ไม่ทำ
เอาเสน่ห์นอกกล้อง
<laughs>
ใช่เคยคิดเหมือนกัน นี่คุณบอกโอเคไม่เป็นไรถ้าเกิดมีใครอยากจะทำแบบนั้นผมก็จะมี ไอเดียให้ว่าคุณทำอะไรได้ถ้าคุณไม่อยากออกกล้องเลยนะครับ ในงานวันที่3เดือน3เนี่ย โซเชียลเรมาซับ ผมบอกได้เลยนะนี่มันเป็นอสังหาแบบของคนยุคใหม่ คุณรีบจับจอง ถ้าคุณจับจองอสังหาไม่ได้แล้วตอนนี้คือมันไม่ overprice กันหมดแล้วคือเอาอสังหาเมืองกรุงเทพนี่คือเรียกว่า overprice มากโอเคคุณไปจับจองตอนนี้คุณจะขายได้กำไรเท่าไหร่เข้าใจป่ะกว่าจะกำไรก็ได้โดนภาษีโดนโน่นโดนนี่ถ้าขายได้นะโอเค
ถ้า
หรือถ้าขายได้หรือถ้าเกิดจะไปนั่งสร้างอะไรขึ้นมาเป็นนักพัฒนาก็แล้วแต่คุณแล้วกันเหนื่อยจะตาย หรือจะ
เหมือนหัวหินน่ะ10 กว่าปี20 ปีที่แล้วไร่ละ50,000ตอนนี้ไร่ละประมาณ50 ล้าน
จริงเหรอ
ริมทะเล
ว้าว
อะไรอย่างนี้
ไม่เอาแล้วอะไรที่ overprice อย่าไปทำมัน แล้วคุณจะเอาซื้อมาทำอะไรฮะริมทะเลโรงแรมอ่ะโรงแรม
กว่าจะได้กำไร
ใช่กว่าจะได้ตอนนี้
นี่ไงถึงบอกว่าต้องเข้ามาจับจองพื้นที่ตรงนี้ก่อน
ใช่ใหม่นี่เพิ่มเป็น 1,000% อ่ะคุณคิดดูเขาเพิ่มจากอะไรนะ
0 บาท
0 บาท
แต่เอาแบบนั่นก็อ่ะ20,000อ่ะ20,000เป็นเดือนละล้าน
เป็น 20,000 จาก 20,000เป็น
เท่าไหร่อ่ะช่วย
กี่
เดือนละล้าน
คิดหน่อยว่ากี่เท่าคิดไม่ออก
เท่า ต้องคิดไหม
คน มีคนนี้บอกว่าหัวหน้ากลัวจะเด่นกว่าเวลาออกกล้องใช่
<laughs> เออ
นี่
หัวหน้ากลัวจะเด่นกว่าด้วย
ไม่ตอนนี้คุณแต่ถ้าคุณมีหรือหัวถ้าคุณมีเดือนละล้านแล้วคุณแคร์ไหมหัวหน้า
ใช่ อืม
คุณแคร์ไหมคุณไม่มีหัวหน้ามาค้ำคอแล้วคุณแคร์ไหม ถ้าคุณมีเดือนคือเวลาเรามีเงิน เวลาเรามีเงินไหลเข้ามาเทมาตลอดเวลาเนี่ยหรือว่าเรารวยแล้วเนี่ย ผมบอกได้เลยนะมันคืออิสรภาพแบบสุดๆเลยผมอยากจะให้คุณได้รับเสพอันเนี้ย คือผมก็เคยเป็นนะแต่ก่อนมันก็เกรงใจจะแบบคือเราจะไปแบบ ขายของอะไรอะขายคอร์สเยอะอะไรเงี้ยเดี๋ยวคนในวงการเพลงคลาสสิกมันจะหาว่าบัณฑิตแม่งตกแล้วเลยต้องไปทำอย่างนั้นครับผมก็แคร์คนอื่นด้วยเพราะว่าไอคนอื่นมันมีผลต่อรายได้กูไงเข้าใจป่ะไอคนที่มันแบบเป็นคนจ้าง conductor ในเมืองนอกเงี้ย เกิดมันแวบผมก็กลัวแค่เนี้ยเกิดมันนะเกิดมัน มึงจะมีโอกาสแค่ไหนมันแวบมาดูเว็บไซต์เมืองไทยแต่ไม่รู้แหละกูกลัวไว้ก่อน
เราคิดว่าทุกคนแบบจ้องมองเราตลอด
ใช่จริงๆแม่งคนเข้าเว็บไซต์ตอนนั้นน่ะ20คนต่อวันน่ะก็เก่งแล้ว14คนต่อวันกูก็ดีใจแล้วเข้าใจป่ะ14วัน14คนต่อวันแต่กูกลัวว่าเดี๋ยวมันมาเช็คแล้วมันบอกมันเห็นบัณฑิตแม่งขายของขายหนังสือมันแล้วมันจะบอกว่าบัณฑิตแม่งตกต่ำแล้วอะไรเงี้ยคุณรู้ไหมมันบล็อกผมเป็น 5-6 ปีคือกูรวยกว่านี้ได้เร็วกว่านี้อีก 5-6 ปีแต่ดันไปติดตรงเนี้ยผมบอกได้เลยคุณอย่าเป็นแบบผมอย่าไปติดตรงนั้นมันเสียเวลาแต่ผมเข้าใจนะบางคนเนี่ยก็เหมือนกันอ่ะ กลัวตรงโน้นกลัวแม่จะพูดอย่างโน้นกลัวหัวหน้าจะพูดอย่างนี้กลัวเพื่อนคนโน้นกลัวเพื่อนอย่างนี้ ผมบอกเลยทำใจกล้าๆขอเวลา1 ปี 1 ปีนี้คุณทำงานแล้วคุณไม่ต้องทำงานอีกเลยตลอดชีวิตผมหมายถึงไม่ต้องทำอีกเลยนะตลอดชีวิต โอเคป่ะหรือไม่คุณมี skill มีทักษะถึงจะทำต่อก็ได้จะทำต่อก็ดีใช่ไหมสนุกใช่ไหมแต่ว่าคุณมีทักษะที่เลี้ยงชีวิตคุณเลยตลอดชีวิต โซเชียลมันยังไงก็มาแล้วมันจะมาแล้วผมบอกได้เลยโอกาสอย่างนี้ไม่มีแล้วนะมันมี window มันมีหน้าต่างอยู่ช่องอยู่นิดเดียวด้วยปี2ปีนี้แม่งไปแน่นอนอ่ะ2 ปีนี้ไปแน่นอนอ่ะผมบอกได้เลยมันไม่มีโอกาสอย่างนี้อีกแล้วมันไม่มียุคแบบนี้อีกแล้ว
Maiden mild, oh, listen to a child's care, for you can hear amidst the wild. 'Tis thou can save amid despair. We slumber safely till the morrow, though banished, outcast, reviled. Oh, maiden, hear a maiden's sorrow. Oh, mother, hear a suppliant child. Ave Maria.
Ave Maria, gratia plena, Maria, gratia plena, Maria, gratia plena, Ave Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria.